สวัสดีครับ กลุ่มพวกเราบริษัทวิชาโชคนะครับ หัวข้อแรกก็จะเป็นภาพรวมของบริษัทวิชาโชค ซึ่งบริษัทวิชาโชคนั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2555 และได้จดทะเบียนการค้าพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างที่กำหนด ผู้ก่อตั้งบริษัทคือคุณอำนาจ และได้มีการจัดสรรหาบุคลากรจากภายนอกเข้ามามีบทบาทในบริษัท ซึ่งตอนนี้บริษัทวิชาโชคนั้นมีพนักงาน 20-30 คน เป็นการอยู่ร่วมกันแบบทุกคนมีส่วนร่วมออกความคิดเห็นได้ โดยที่บริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับกลุ่มสินค้าการเกษตร เน้นที่ไม้ยูคาลิปตัสเป็นหลักนะครับ ซึ่งนโยบายของบริษัทวิชาโชค คือเน้นสินค้าที่ดี มีคุณภาพและราคาถูกและสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ให้กลับมาใช้บริการอีกครั้ง นโยบายคุณภาพของบริษัทวิชาโชคคือ มุ่งเน้นสินค้าที่ทำให้ลูกค้าพอใจและพร้อมที่จะปรับปรุงอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ นโยบายสิ่งแวดล้อมของบริษัทวิชาโชคคือ ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ใช้สินค้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ด้านสภาพแวดล้อมภายนอกแบ่งออกเป็น P การเมืองและกฎหมายในสังคมปัจจุบันมีการสร้างกฎหมายควบคุมแรงงานและผู้ประกอบการธุรกิจ และยังคุ้มครองพนักงานในด้านต่าง ๆ มากขึ้น E เศรษฐกิจในตลาดโลกมีราคาของสินค้าต่าง ๆ ที่ผันผวนไปตามฤดูกาลและมีอุปสงค์อุปทานตามความต้องการของผู้บริโภค S สังคม ทุกคนในสังคมไทยปัจจุบันมีการศึกษาที่มีส่วนเกี่ยวข้องและวุฒิการศึกษา มีส่วนสำคัญในการเลือกประกอบอาชีพเองได้ T เทคโนโลยี เป็นการเลือกที่สำคัญมากในปัจจุบันทุกภาคส่วนต่างมีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ การใช้ GPS หรือสมาร์ทโฟน ที่ทุกคนคาดไม่ได้
สภาพแวดล้อมภายนอกนะครับ มี 5 ประการก็คือ 1. ผู้ผลิต มีการจัดหาบุคลากรจากภายนอกบริษัทที่ดีและมีประสบการณ์ให้เข้ามามีบทบาทในบริษัท และสามารถพูดคุยกับพนักงานเพื่อบอกถึงหน้าที่ในการทำงาน ให้ทำงานได้อย่างมีระบบ และก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด 2. ลูกค้า ธุรกิจอยู่มาตั้งแต่ปี 2515 จนถึงปัจจุบันมีซัพพลายเออร์เจ้าประจำ และสามารถพูดคุยต่อรองราคาได้ และลูกค้าไว้วางใจบริษัทว่ามีสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ และที่สำคัญ มีราคาที่ต่ำกว่าเจ้าอื่น 3. คู่แข่ง ในปัจจุบันมีการแข่งขันและการต่อรองสูงขึ้น ทุกคนมีอำนาจในการตัดสินใจและเลือกซื้อสินค้าบริการได้อย่างเสรี 4. สินค้าทดแทน มีการพัฒนาและเติบโตที่มากขึ้น สินค้าที่ผู้คนนิยมใช้ในปัจจุบัน ก็คือปูนที่ใช้ในการก่อสร้างสิ่งต่างๆ รวมถึงที่อยู่อาศัย สินค้าต่างๆที่มาทดแทน ต่างขึ้นอยู่กับลูกค้าที่เป็นคนตัดสินใจเลือกซื้อ 5. ธุรกิจรายใหม่ จากปีที่ผ่านมามีหลายธุรกิจที่เปิดตัวมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีทั้งล้มเหลว ในการตลาดล้วนแล้วต้องมีการวางแผนระบบอย่างชัดเจน และมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
สภาพแวดล้อมภายใน Value Chain 1. การนำเข้าวัตถุดิบ ผู้นำบริษัทมีการไปเลือกสินค้า และมีการสั่งซื้อสินค้าจากแหล่งต้นน้ำที่มีราคาถูก และมีคุณภาพ และเหมาะสมกับการใช้งานได้เป็นอย่างดี 2. กระบวนการ มีการสั่งซื้อสินค้าจากแหล่งต้นน้ำที่มีสินค้าอยู่อย่างไม่จำกัด บริษัทเป็นกระบวนการรับซื้อมาขายไปให้กับกลุ่มลูกค้าตามความต้องการของลูกค้า 3. เทคโนโลยี บริษัทมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในบริษัท เพื่อเป็นการดูแลพนักงานในการทำงานอย่างทั่วถึง 4. การบริการ เมื่อลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อสินค้าในบริษัท หรือสั่งซื้อจะมีพนักงานคอยดูแลและแนะนำสินค้าให้กับตรงตามความต้องการของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าประทับใจและกลับมาใช้บริการอีกครั้ง นอกจากนี้บริษัทยังมีการขนส่งสินค้าถึงบริษัทของลูกค้า
5 ทรัพยากรที่มีตัวตน แบ่งออกเป็น 4 ด้าน 1. ด้านการเงิน บริษัทมีเงินหมุนเวียนเป็นของตนเองโดยไม่ยืมคนอื่น และจัดทำงบกำไรขาดทุนเป็นประจำทุกปี 2. ด้านการตลาด บริษัทเป็นแบบตลาดออฟไลน์ คือเจาะจงพื้นที่นั้นๆ โดยเน้นกลุ่มเป้าหมาย 3. ด้านการผลิต บริษัทเป็นกระบวนการรับซื้อมาขายไป 4. ด้านบุคลากร บริษัทเป็นแบบระบบกงสี โดยที่นำบุคคลจากครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมในบริษัท และยังจัดหาบุคลากรจากภายนอกที่มีประสบการณ์เข้ามามีส่วนร่วมของบริษัทอีกด้วย ทรัพยากรที่ไม่มีตัวตนแบ่งออกเป็น 4 ด้าน 1. ด้านการเงิน บริษัทจัดสรรหาเงินทุนของบริษัทอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ด้านการตลาด บริษัทมีสาขาเดียว แต่ในอนาคตบริษัทอาจมีการขยายสาขา และครอบคลุมทุกพื้นที่ 3. ด้านการผลิต บริษัทคัดสรรสินค้าที่ดีและมีคุณภาพก่อนส่งให้ลูกค้าหรือซัพพลายเออร์เจ้าประจำ 4. ด้านบุคลากร พนักงานมีความรู้และทักษะในการทำงาน
7. ความสามารถ ความสามารถการประเมินทรัพยากรของบริษัทวิชาโชค 9 กิจกรรม กิจกรรมในห่วงโซ่คุณค่า ความสามารถของบริษัทวิชาโชค สรุปเป็นหัวข้อได้ดังนี้ 1. ความสามารถด้านทัศนคติร่วมกัน มุมมองและความเชื่อใจ ทำให้ทีมเกิดความคุ้นเคย รู้จักความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ภายในบริษัท และยังช่วยทำให้เกิดความแตกต่างจากบริษัทคู่แข่ง ที่ขายไม้ยูคาลิปตัส ทำให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ยากจึงทำให้บริษัทเป็นที่ต้องการของซัพพลายเออร์ 2. ความสามารถการจัดการและการปฏิบัติการด้านบุคลากร เพราะความสามารถของแต่ละบุคคลจะแตกต่างกัน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของบริษัท ด้านประกอบความรู้ ด้านความสามารถ ด้านความคิดสร้างสรรค์ รูปแบบการสื่อสาร ทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และประสบการณ์ในการทำงานที่ดี ส่งผลดีกับบริษัท 3. ความสามารถในการเปลี่ยนแปลงบริษัท บริษัทมีการคิดค้นพัฒนาสินค้าตามความต้องการของซัพพลายเออร์ และมีความพร้อมของสินค้าในการส่งออกไปยังปลายน้ำ อาทิเช่น บุคลากรของบริษัท ไม้ยูคาลิปตัส เป็นต้น 4. ความสามารถด้านภาวะความเป็นผู้นำ บริษัทวิชาโชคมีคุณปู่อำนาจ เป็นผู้บริหารโดยสรรหาบุคลากรจากภายนอกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัท ทำให้บริษัทมีความเจริญก้าวหน้า บริษัททำให้สินค้าเป็นที่ต้องการของท้องตลาด และทำให้พนักงานทุกคนมีขวัญกำลังใจในการทำงานเพราะมีผู้นำที่ดีและมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อน 5. ความสามารถในความร่วมมือกันในการสื่อสาร บริษัทมีการสั่งการที่ดี และมีผู้นำบริษัทโดยคุณปู่อำนาจเป็นคนสั่งการพนักงานทุกคน ทำให้เกิดความร่วมมือกันในการทำงานของบริษัท โดยบริษัทจะเน้นการทำงานความร่วมมือแบบเป็นทีม ทำให้การทำงานเป็นทีมนั้นทำให้สินค้าไม้ยูคาลิปตัสที่ออกมามีคุณภาพที่ดีก่อนถึงมือซัพพลายเออร์ และขายสินค้าในราคาที่ถูก ขายในราคาตามกฎหมายกำหนด
วิเคราะห์เชิงปริมาณ ตาราง IE Matrix ค่า IFE เท่ากับ 3.34 ค่า EFE เท่ากับ 2.7 เมื่อพลอตกราฟลง จุดเส้นตัดศูนย์กลางจะอยู่ในช่อง SO อยู่ในช่องที่ 4 ถือว่าบริษัทอยู่ในช่วงที่ดีและกำลังเติบโตพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตาราง CVM Matrix มีค่าเท่ากับ 3.66 แสดงให้เห็นว่าบริษัทมีทั้งจุดแข็งและโอกาสในการขยายธุรกิจ และเป็นสินค้าที่ลูกค้าต้องการเติบโตในท้องตลาด แต่อย่างไรก็ตามเมื่อบริษัทผ่านไปหลายปี ยังคงต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้คู่แข่งเข้ามา ตาราง Chao Matrix จะเห็นได้ว่าบริษัทอยู่ในช่อง SO บริษัทเป็นผู้นำมากกว่า 10 ปี สินค้าดีมีคุณภาพ เช่นไม้ยูคาลิปตัส และมีซัพพลายเออร์เจ้าประจำ ตาราง BCG บริษัทจะอยู่ในช่องเครื่องหมายคำถาม มีการเติบโตมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามบริษัทต้องรักษามาตรฐาน และรักษาลูกค้าซัพพลายเออร์เจ้าประจำไว้เป็นอย่างดี
กลยุทธ์นะคะ ระบุวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำด้านการค้าสินการเกษตรที่ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มเกษตรกรมากที่สุด ในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พันธกิจนะคะ ความพึงพอใจของลูกค้าคือหัวใจแห่งความสำเร็จ เพื่อให้บรรลุความสำเร็จนี้ องค์กรได้กำหนดพันธกิจดังนี้ค่ะ 1. จัดหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพตอบสนองกำลังการผลิตอย่างสม่ำเสมอในราคาที่เป็นธรรม 2. พัฒนาเทคโนโลยีในกระบวนการผลิต เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของลูกค้าค่ะ เป้าหมายนะคะ จากการวิเคราะห์พบว่าเป้าหมายตามหลัก SMART ของบริษัทวิชาโชคคือผลกำไรที่มากกว่า 1 ล้านบาทค่ะ บริษัทวิชาโชคต้องการไม้ยูคาลิปตัสมาเพื่อส่งออกหรือค้าขายให้เป้าหมายประสบความสำเร็จค่ะ บริษัทจะต้องหาสมาชิก เพิ่มขึ้นอีก10%จากจำนวนสมาชิกเดิมภายในระยะเวลา 3 เดือนค่ะ เป้าหมายหรือเงินผลกำไรนั้นมีคุณค่าต่อการทำงานของบริษัท บริษัทวิชาโชคจะต้องทำผลกำไรให้ถึงเป้าที่ 1 ล้านบาทให้ได้ภายในเดือนธันวา 2022 ค่ะ ปรับปรุงเครื่องมือการชั่งให้มีประสิทธิภาพตลอดเพื่อพร้อมในการทำงานและพร้อมที่จะสามารถขยายธุรกิจค่ะ อบรมพนักงานในบริษัทที่มีความพร้อมตลอดเวลาในการทำงานค่ะ
ธุรกิจได้มีการขยายตัวจากปี 2555 ขยายตัวจากการเติบโตแนวนอน ขยายบริษัทโดยการเข้าไปซื้อสินค้าจากแหล่งต้นน้ำควบคุมกิจการธุรกิจอื่นๆ และดำเนินกิจการในอุตสาหกรรมในรูปแบบต่างๆ ทางการตลาดและยังสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้มากขึ้น กลยุทธ์ความเป็นผู้นำด้านต้นทุนต่ำ ธุรกิจมีการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะของบริษัทวิชาโชค และบริษัทต้องการที่จะเป็นผู้นำด้านต้นทุนต่ำและมีความแตกต่างจากผู้จำหน่ายสินค้าเดียวกัน หรือบริษัทอื่น โดยที่บริษัทเนี่ยจะมีต้นทุนต่ำและที่ครอบคลุมในจังหวัดศรีสะเกษและรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วย ในการจำหน่ายไม้ยูคาลิปตัสในราคาต่ำกว่าเจ้าอื่น และไม่หวังผลกำไรมากจนเกินไป บริษัทวิชาโชคมีสินค้าหรือผลิตภัณฑ์คือไม้ยูคาลิปตัสที่มีคุณภาพ ใช้งานได้หลากหลาย ไม่เหมือนคู่แข่งบริษัทอื่น โดยที่บริษัทเนี่ยจะมุ่งมั่น ที่จะมีการสร้างธุรกิจที่ตอบสนองกับลูกค้าหรือซัพพลายเออร์ให้พอใจกับบริษัทวิชาโชคและกลับมาซื้อสินค้าและใช้บริการอีกครั้งหนึ่ง
ตลาด 4P 1 ผลิตภัณฑ์ บริษัทมีการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์และสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับทางบริษัท โดยเน้นการบริการที่สะดวก ได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ มีการรับประกันสินค้า ที่สำคัญ ราคาต่ำกว่าเจ้าอื่น 2. ราคา บริษัทมีการตั้งราคาและในระดับที่ต่ำ เพราะบริษัทเด่นด้านต้นทุนต่ำ จะทำให้มีลูกค้ามาใช้ประจำ และมีลูกค้าขาจรมากเมื่อเทียบกับบริษัทคู่แข่ง มีการบริการสินค้าที่มีคุณภาพ ทำให้ลูกค้าประทับใจ และกลับมาซื้ออยู่ตลอดเวลา 3. สถานที่บริษัทวิชาโชคมีสาขาเดียว ตั้งอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ มีขนาดกลาง มีผู้บริหารเป็นผู้วางแผนงาน และจัดการในบริษัท มีพนักงานคอยดูแลเอาใจใส่ลูกค้า มีบริการส่งสินค้าถึงมือลูกค้าในรูปแบบการขนส่งทางบก ในอนาคตบริษัทอาจจะมีการย้ายพื้นที่ในการให้บริการลูกค้าเพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ 4. การโปรโมท เน้นการส่งเสริมการขายและการประชาสัมพันธ์ ถ้าที่มีลูกค้าเจ้าประจำอยู่แล้ว แล้วลูกค้านำไปบอกคนอื่นว่าบริษัทเรามีสินค้าที่ดี มีคุณภาพ ที่สำคัญด้านราคาต่ำกว่าเจ้าอื่นๆ และบริษัทก็ยังมีการดูแลลูกค้าทั่วถึงเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า และถ้าในราคาไม้สูงขึ้นหรือต่ำลงในตลาดโลก บริษัทยังมีการคิดและสรรหาสิ่งใหม่ๆ ให้บริษัทอยู่รอดในธุรกิจตลอดเวลา การส่งเสริมการขาย ผู้บริหารเป็นผู้วางแผนและควบคุมในบริษัททั้งหมด พนักงานจะคอยแนะนำและสอบถามความต้องการของลูกค้า แล้วก็ซัพพลายเออร์เจ้าประจำของบริษัทมีการขนส่งไม้ให้ทั่วถึงโดยไม่เสียค่าส่ง มีการบอกลูกค้าทั้งเจ้าประจำและลูกค้าขาจรว่าบริษัทมีไม้ราคาถูก แนะนำคนอื่นได้ การประชาสัมพันธ์ บริษัทวิชาโชคมีการบอกต่อลูกค้าว่าบริษัทขายในราคาเท่าไหร่ และลูกค้ามีความต้องการเท่าไหร่ และบริษัทติดต่อสื่อสารลูกค้าได้เป็นอย่างดี บริษัทมุ่งเน้นถึงความต้องการของลูกค้าและเอาใจใส่ลูกค้าทุกคน บริษัทมีมาตรฐานในการขนส่ง การดูแลลูกค้าในระดับที่เท่าๆกัน การประชาสัมพันธ์ บริษัทวิชาโชคมีการบอกต่อลูกค้าว่าบริษัทขายในราคาเท่าไหร่ และลูกค้ามีความต้องการเท่าไหร่ และบริษัทติดต่อสื่อสารลูกค้าได้เป็นอย่างดี บริษัทมุ่งเน้นถึงความต้องการของลูกค้าและเอาใจใส่ลูกค้าทุกคน บริษัทมีมาตรฐานในการขนส่ง การดูแลลูกค้าในระดับที่เท่าๆกัน การผลิตเริ่มต้นด้วยการเลือกพื้นที่หรือพื้นดินที่มีความเหมาะสม โดยจะเลือกพื้นดินที่ค่อนข้างเรียบ ระบายน้ำได้ดี มีลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย มีชั้นดินลึก ไม่อยู่กับบริเวณที่มีฝนตกชุก หรือมีความชื้นสูง และบริษัทได้มีการเลือกต้นกล้าที่อายุประมาณ 3-5 เดือน ความสูงเฉลี่ย 25-40 เซนติเมตร จะเลือกปลูกในฤดูฝน โดยเลือกปลูกหลังจากวันที่ฝนตก การเริ่มปลูกจะเริ่มขนกล้าไปยังหลุมที่เตรียมไว้ และนำกล้าไปวางที่ปากหลุม เอาดินชื้นที่ขุดออกมา ใส่รองก้นหลุม ให้ความลึกของหลุมปลูกมีความสูงเท่ากับหลุมกล้าไม้ แล้วจึงใช้มีดกรีดพลาสติกออก แล้วเอาดินกลบ หลังจากนั้นก็รอการตัดฟัน ซึ่งการตัดฟันจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มลูกค้าจะซื้อต้นไม้ยูคาลิปตัสของเราไปใช้งานประเภทไหน ซึ่งการใช้งานก็มีหลายประเภท เช่น 1. ปลูกต้นไม้เพื่อไปทำเป็นไม้ฟืนหรือถ่าน 2. ปลูกเพื่อเป็นวัตถุดิบในการอุตสาหกรรม 3. ปลูกเพื่อเป็นไม้ก่อสร้าง จึงทำให้มีการเว้นระยะและพื้นที่แตกต่างกันออกไป
การประเมินแบ่งออกเป็น 4 ด้าน 1. ด้านการเงิน เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับบริษัท และเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่างๆของบริษัท โดยที่บริษัทจะเน้นเป้าหมายเจาะจงเฉพาะกลุ่ม และมีการลดค่าใช้จ่ายในกระบวนการต่างๆที่ไม่จำเป็นเกี่ยวกับบริษัท เป็นการจัดหากำไรให้กับบริษัท เป็นการเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นที่ขายสินค้าชนิดเดียวกันว่ากำไรจากปีก่อนเท่าไหร่ก็บันทึกข้อมูลและนำมาเปรียบเทียบกับบริษัทปีนี้ว่า ตั้งเป้าหมายเท่าไหร่จึงจะได้กำไรมากกว่าปีก่อน บริษัทสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าเป็นอย่างมากถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นที่มีสินค้าชนิดเดียวกันในด้านของราคา ต้นทุนต่ำ และสินค้าดีมีคุณภาพ และยังมีการบริการส่งสินค้าถึงมือลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเกิดความประทับใจและกลับมาซื้อซ้ำ 3. ด้านกระบวนการภายในบริษัท ทำให้เกิดคุณภาพกับสินค้าและราคาที่เหมาะสม และมีขั้นตอนในการทำงานของพนักงานอย่างเป็นระบบ พนักงานคอยแนะนำสินค้าให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเกิดความประทับใจและมีบริการขนส่งถึงที่ เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทอื่น จะไม่นำไปสู่ความผิดพลาดให้กับบริษัท และก่อให้เกิดผลดีในระยะยาว 4. ด้านการเรียนรู้และการพัฒนา บริษัทเป็นการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน เช่น มีสวัสดิการโบนัส นอกเหนือจากนี้บริษัทยังอยู่กันแบบเป็นครอบครัว ไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก และสามารถทำงานร่วมกันกับทุกคนในบริษัทได้ กลุ่ม S23 ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ